เอาไป
อันแรกดึงเอาดึงอันแรกดึงทิ้งเลยนะ ปึ้ง
ก็ดีนะ
ดึงอันสี่ทิ้งไป จะเหลืออันนี้อันเดียว
อุ้ยชุดนี้สวยอ่ะ ชุด ได้ชุดเลยเหรอ
หลับตา
ได้
ครับ โยนทิ้งเลยพี่ โทษครับ
แค่พี่ตุ๊กกี้ค่ะ
โอ้พี่บวยก็เงียบๆเนาะ
เขาเรียบร้อยโอ้ยเงียบ
ทำไมอะ
จะพูดเยอะ อีกสามเพลง สามเพลงพี่ก็จะกูพี่ก็ไปบอก
โอ้ยเหนื่อย
ทางเดินของใครของมันโอ้ยกูเหนื่อยมากวันนั้นน่ะบอกตัวธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ อุ้ยชุดนี้สวยจังเลยอะชอบอะ
อีกนิดนึง
เปิดแล้วนะ ชุดนี้ชุดใหม่แล้ว มันเป็นกระดาษ
โอ้น่ะสิ
มันนั่งไม่ได้ ทำอะไรอะ
เอามือมา แผ่กันทุบ
แล้วตีมือ
โอเค
นะ
ปล่อยโคม
โอ้
ยอด ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นะปุ๊บนะปิดแล้วถ่ายกันมาแล้วก่อนก็ตั้งหน้า
ไปไม่ถึง สุด สุดตัวหนูยาวแค่นี้
เดี๋ยวนะ เป็นไง อีกที
คัดจ้ะคัดจ้ะ คัดครับ เริ่มเลยด้วย
เ
เปิดได้เปิดได้
เราจะรอคิวนะพอถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยครับ อันนี้วางไปเลย โพสใหญ่ทุกคนมือไม้จะไปบังตุ๊กกี้แต่ตุ๊กกี้พยายามหาดู นี่ว้ายต้นหอมวิ่งหน้ากล้องออกไปนี่เลยวงแตกออกไปแล้วหัวติดหัวติดหัวติดไอ้เด็กบ้าต่างคนค่อยก็มา
บ้านี่
สวยมากครับ
แน่ๆที่อยากไป
อ๋อโทษค่ะ ก็ถูกแล้วนี่
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นะ
แต่ไม่เป็นไร
มันจะมีคำเพื่อน
ถ้าลายบล็อกถูกเดี๋ยวพี่มาเอาแค่
นี่ไง
หูก็บี้ฟันก็เหยินนมก็แบนตูดก็แบน
ถ้ามึงไม่อยากอยู่มึงก็ไปสิ
เอออย่าท้ากูนะ
ไปสิ
จะต้องเข้าแล้วฉันไม่ไป ฉันจะกลับไป
เราจะจำได้น่ารักเลยอ่ะ แกต้องไปกับฉัน
ครับ
บีแกต้องไป บีเฮ้ยบี
ครับ ตอนนี้พยาบาล
คนที่ไม่รู้เลยหรือเปล่า นี่มันคนบ้าเนี่ย แบบนี้ไม่เอา มีเสียงด้วย
อ่า
เสียงดังไป ตาปนปน ไม่มีสี
Action
ไอ้ผีซิมเนี่ยเอาไงฉันเนี่ยฉันไม่ตัด ไอ้แก
ฟังนะ
โอเคโอเคมันต้องปี๊กเลยค่ะ อันนี้ต้องปี๊กเลย อย่าเข้ามานะ อีผีหมวย อีผีตาตี อีผีซิม อีผีปากแดง
Double cap
อ้า โอ้ย โอ้
Action
ย
เอาไง
ทำไม เดี๋ยว บ้าหรือเปล่า บ้า
โอ้
เป็นอะไรไป มา ข่วยเฮ้ย
แม่จะกลัวไม่ได้หรอก
อะไร ใช่ไหมนะ โอ้ย พี่ ติดเฮียอะไรเนี่ยไปเลย
หน้าเข้มหน้าเข้ม หน้าเข้ม พูดจริงพูดเล่นจริงดิพูดจริงพูดเล่นจริงดินี่ นี่นี่ ลืมอ่ะ ที่บนเหรอ ไปเลยค่ะ ตอบแก๊สถูกๆค่ะ
นี่ก็ลงไป เอากว้างขยับปุ๊บ
บีคิดถึง บี คิดถึงคุณจังเลยอ่ะ เนี่ย โอ้โห
เดินได้ครับเดินได้ครับ
อ้าวไงเป็นงั้นน่ะ มึงเป็นไผอ่ะ
ซ้ายซ้ายจะซ้ายซ้าย นิดเดียว เขาจะมี เขาจะยึดนิดนึง แล้วก็กระตึกนิดเดียวแล้วก็
เดินเร็ว
แบบปฏิภาณเพลง
อะไรนะ
เห็นว่า แม่งนั่งอยู่นั่นสองคน เห็นมาสองคนยังดูตุ๊กกี้อ่ำ
วิ่ง
วิ่งตุ๊กตาทองเลยแบบนี้ โชว์ของฟรุ้งฟริ้ง
ฟริง
พร้อมถ่ายมา
พร้อมครับ slate มา
มาพร้อม slate
เห็น reflect นะครับเห็น reflect เห็น reflect เข้ามาอยู่ฝั่งนี้เห็น reflect นะครับเห็น reflect
พร้อม
ครับเห็น reflect มาฝั่งนี้เลย
จริงเหรอ มีถามกลับด้วย แยกทางกันตรงนี้นะ เยี่ยมสวย
อยากดูเรียงตามชั้นจังเลยอ่ะ
เออ ก่อกวนจริงว่ะ
มันรู้ว่ามี ผีอยู่นี่ไอ้พี่ แต่ว่าตัดว่าที่ภาพเปล่าก็คือ
ใช่ใช่
แล้วพอมันจริงก็ตุ๊กกี้มันไอ้บีเล่นคนเดียวไอ้บี
ใครมา
บี
ไม่มีใครอยู่หรอก
บี โยก
มันเบาไป
เกือบล่วง
รักครับรักเลย
หวานรู้สึกไว้
โอ๊ยเจ็บ
สองคนอะไรมาหลุดลงมาหวานตรงนี้หลุดลงมาตามรีบรีบ
วิ่งกลับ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 
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
6 เทค2
เอาขึ้นเลย ดีมาก ดี ดีมาก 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 โอ้ยเจ็บมือโอ้ยเอาขึ้น เอาขึ้นอย่าอย่าลูกโอ้ยไม่ได้ซ้อมกันแล้วโอ้ย โอ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอ้โหอย่าแย่สิลูกอย่าแย่โอ้ยไม่ได้
หนึ่งสอง
ตัวด้วยลงมา
ดูแลน้องตัวเอง
อะไร อะไร เออ
เฮ้ยไม่เอารายการนี้น่ากลัว
โอ้ยไม่เอานะโอ้ย
รายการน่ากลัวที่สุดในประเทศไทย
เฮ้ย ใครบอกที่นี่ รีโมทอยู่ไหน
ต่อไปเลยจ้ะ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง
เอาก่อนนะ ถามกูก่อน ถามกู แล้วก็ สู้ๆกันอีก
เมื่อกี้จับขาเลย
นี่ช่วยสิ
เหมือน
ช่วยผมด้วย
บีอย่านะบี หนึ่งสองสาม
ขอ
พูดเป็นเลยอ่ะ
เอามา
จะไปไหนหรอ
คนละทางกับเธอ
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 เป็นไงบ้างครับ
มาอย่างนี้
เป็นไงบ้างครับ หัวลำโพงโพง ข้างขา เอาขาไปต่อข้างแขนอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วล่ะขี้เกียจเล่น เอาก็ได้ก็ได้ ถูก ใครตบอ่ะ
เทคสอง ปิด
Scene 17A cut 14 take 1
Action
เฮ้ย เก่งท้องไว้ไง หนึ่งสองเฮ้ย
นี่ได้เลยโอเคครับ
ใส่แน่นอน
นะงั้นรอรับข้างหลังได้เลย
หนูต้องรีบนอน พรุ่งนี้หนูทำงานแต่เช้า โอเคซิกาเลต
เฮ้ย
Action
ดีกว่าพี่ เอาใหม่ไหม
เก็บผ้าห่มไว้ข้างล่างดี
ขอบคุณมากนะครับ
เอาตรงไหนอ่ะ
กลัวเนาะ
เอาถึงมาถึงมาถึงมา
นิดเดียว Good night.
ครับ
เออนี่ตรงกว่านะ นี่ตรงกว่านะ ด้านตรง นี่พี่ตรงคอน้องแล้วตอนนี้
ขึ้น
ขึ้นครับ
ปึ๊บ
หนูเก่งหลังแบบ พี่ หลังจะหัก
แอลแนเหรอแอลแนใช่ไหม
แบบอย่างงี้ไง
ครับ
เก่งหลังตลอดเลย
ครับเดี๋ยวขอ background เปล่าครับ
แอลแนไงแอลแน แถวบ้าน
เอารับหน้า ไอ้ตัวนี้ง่าย